บทบาทของผู้ที่บ่มเพาะ แล้วก็บริษัทเอกชน แล้วก็นายทุนต่างๆ ในการที่จะสร้าง Start Up เก่งๆ ขึ้นมา ทุกวันนี้ Start Up ท้าทายมาก และก็เจอกับโควิด -19 ยิ่งท้าทายเข้าไปใหญ่ เพราะว่าไม่มีใครคาดเดาอนาคตอะไรได้ บทบาทของ Incubator ต้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมฮะ หรือว่าต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆในยุคโควิดเนี่ยก็ผมมองว่าเป็นโอกาสนะครับสมัยก่อนเวลาเราจัดงานบ่มเพาะเนี่ยเราก็ไปจัดที่สถานที่หนึ่งหรือว่า เราจะเห็น Start Up ที่มารวมตัวกันก็จะอยู่ในมหาลัยเดียวกันนะครับหรือไม่ก็เป็นเพื่อนกันมาแต่พอยุคที่มันเป็น ต้องใช้ V-Room ต้องใช้ Zoom ในการคุยกันคนเราเชื่อมโยงในที่ที่ต่างกันได้เนี่ยเราจะเห็นความร่วมมือหรือกลุ่ม Start Up ที่ อยู่กันคนละที่เลยนะครับอย่างใน batch ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอยู่ Start Up หนึ่งเป็นมีคนไทยคนหนึ่งแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับมหาลัยที่อเมริกาเลยด้วยซ้ำในการมาฟอร์มทีมกันอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นการข้าม กันของทีมมากขึ้นนะครับจากการที่คนเราสามารถทำงานคนละที่คนละทางได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหลังโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นโอกาสของ Start Up นะครับในประเทศไทยอย่างมากที่จะสามารถไปตอบโจทย์ธุรกิจในต่างประเทศจะง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนโดยที่ไม่ต้องบินไปคุยธุรกิจด้วยซ้ำก็ทุกคนเคยชินกับการพูดคุยลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับกับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือถ้าประเทศไทยจะก้าวไปสู่ธุรกิจ 4.0 เนี่ยสิ่งที่สำคัญต้องถามตัวเองก่อนครับว่า เรามีคนเก่ง ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในแต่ละเทคโนโลยีเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าถ้าไม่เพียงพอเนี่ยจริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการนำเข้าคนเก่งเข้ามาในประเทศไทยใครที่ประสบความสำเร็จด้านไหนมาไม่ว่าจะเป็นศิลปินด้านนักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจหรือว่าเรียนจบ PhD มาเขาก็ยินดีให้เป็นคนประเทศเขาเพราะอะไรครับความหลากหลายด้าน background ความหลากหลายด้านวิชาการในต่างๆเนี่ยเมื่อมารวมทีมกันมันก็จะเกิด innovation เพราะฉะนั้นประเทศไทยเองเนี่ยเราโชคดีที่เป็น ประเทศที่เป็นคนอยากมาอยู่อยู่แล้วมีทั้งทะเลมีคนเป็นมีความเป็นมิตรมีทุกอย่างพร้อมเนี่ยถ้าในเทคโนโลยีบางด้านเรา มีผู้เชี่ยวชาญไม่เพียงพอเราก็สามารถที่จะเชิญคนเก่งเนี่ยมาลงทุนมาทำงานที่บ้านเราแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับคุณเล็ก กฎระเบียบต่างๆประเทศไทยก็ต้องปรับด้วยอย่างเช่น เรื่อง capital gain tax นะเรื่องภาษีที่ของนักลงทุนเนี่ยคือถ้าเราเก็บแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนเขาก็จะดึง Start Up เราไปจดทะเบียนที่ต่างประเทศเพราะว่าเสียภาษีน้อยกว่าเขาเสี่ยงอยู่แล้วเนี่ย แต่เขาต้องมาเสียภาษีเยอะเนี่ยเขาก็ลาก Start Up เราไปจดทะเบียนที่อื่นเราก็สร้างแทบตายสุดท้ายพอเขาโตเป็นต้นไม้เขาก็ไปอยู่ย้ายไปปลูกที่อื่นนะครับย้ายดินไปปลูกที่อื่นอย่างเงี้ยประเทศไทยเราก็จะไอ้นี่ไม่โตไม่สร้างไม่สามารถสร้างป่าของกลุ่ม Start Up ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปรับเปลี่ยนในเชิงนโยบายด้วยนะครับถ้าทำได้เนี่ยประเทศไทยผมก็เชื่อว่าเป็น hub ของ Start Up และเทคโนโลยีได้
จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ True ให้ความสำคัญก็คือ การสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพให้เติบโตได้อย่างเต็มที่ โครงการในปีนี้จึงมาในแนวคิดการต่อยอดปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ไปสู่การปฏิบัติจริง ซึ่งถือว่าท้าทายมากเลยครับทำไมคนรุ่นใหม่ถึงเป็นตัวแปรสำคัญ และบทบาทของผู้บ่มเพาะ Start Up จะเป็นอย่างไรนับจากนี้ลองไปฟังคำตอบกันนะครับ